สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับใน Booking Live Thailand เช่นเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวบุ๊กจะมาบอกผลนะครับผลสกอร์นะครับสำหรับฟุตบอลเมื่อคืนนะครับเรียกว่ามีทีมใหญ่ๆเนี่ยเตะกันหลายคู่มากนะครับผมคู่แรกนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมเก็บ 3 แต้มมาได้เรียบร้อยเมื่อคืนเรียกว่าหืดจับใช้ได้เหมือนกันนะครับเตะกับเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนเซาท์แฮมป์ตันเป็นฟุตบอลที่เขาเรียกว่า pressing เหนียวอยู่แล้วนะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเทนฮากก็สามารถนำลูกทีมเนี่ยคว้า 3 แต้มมาได้นะครับโดยได้ประตูชัยจากบรูโน่เฟอร์นันเดสในนาทีที่ 55 นะครับผมพวกเราเนี่ยก็จะเริ่มเห็นทรงของฟุตบอลในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสไตล์ของเทนฮากชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะถ้าสังเกตกันดีๆนะครับเมื่อคืนมีหลายคนบอกว่าฟุตบอลเนี่ยเล่นกันไม่ค่อยดีเท่ากับนัดลิเวอร์พูลหรือหลายๆคนบอกว่านัดนี้ดูเอื่อยกว่าปกตินะฮะต่อบอลเป็นรับสลึกเพราะว่ามีช่วงเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยค่อนข้างจะโหมบุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อยู่เรื่อยๆเช่นกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวของผมเองนะผมมองว่า รูปแบบการเล่นแมนยูดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยเราเห็นแผงหลังหรือเกมรับเนี่ยในการที่เขาเซตทีมต้านไม่ให้เซาท์แฮมป์ตันได้ประตูคืนเนี่ยเล่นกันเรียกว่าเหนียวมากๆเลยนะครับ ตัวของวารานนะครับแล้วก็ตัวมาร์ติเนสเองเนี่ยเริ่มเข้าขากันนะครับแล้วก็บอลสวนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวเลยเหมือนกันนะครับเมื่อคืนถ้าเล่นดูแล้ว drop ลงไปก็จะเป็นแค่ปีกสองฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสุดท้ายต้องไปดูกันต่อไปนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยในรูปแบบการเล่นที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็เทนฮากมีเวลาจัดการกับทีมมากขึ้นเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนและสนุกขึ้นแค่ไหนนะครับแฟนผีต้องติดตามกันนะครับผม สำหรับข่าวที่2นะขอยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะแน่นอนครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเมื่อวานนะฮะลงเป็นตัวสำรองนะครับผมแล้วก็มีข่าวนะครับหลุดออกมาว่านะครับเมื่อครั้งที่เชลซีนะครับของโทมัสทูเคิลเนี่ยอยากได้โรนัลโดนะครับซึ่งเชลซีอยากได้โรนัลโดจริงๆครับทูเคิลมีความสนใจในตัวของ CR7 นะครับเพื่อจะเข้าไปอยู่ในทีมเชลซีนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่มันไม่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากราล์ฟ รังนิกนั่นเองนะครับเพราะว่าราล์ฟ รังนิกกับโทมัสทูเคิลเนี่ยเขาเป็น เรียกว่าอาจารย์ลูกศิษย์กันนะครับแล้วก็ราล์ฟ รังนิกเป็นคนบอกทูเคิลว่าอย่านำโรนัลโดเข้าไปที่เชลซีครับผมอันนี้ก็มีความที่แฟนๆผีหลายๆคนก็น่าจะรู้มาบ้างนะครับว่าราล์ฟ รังนิกเคยพูดไปว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่นักฟุตบอลที่เหมาะกับการ pressing แต่อย่างใดนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่อายุมากแล้วหรือตอนที่อายุยังน้อยนะครับเมื่อทีมเสียบอลไปจะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเฮ้ยไล่บอลกันอย่างเงี้ยโรนัลโดไม่ใช่นักเตะสไตล์นั้นนะครับผมก็เลยบอกกับโทมัสทูเคิลไปว่า โรนัลโดไม่ควรอยู่ที่เชลซีครับผมและก็แน่นอนครับโทมัสทูเคิลค่อนข้างที่จะเชื่อราล์ฟ รังนิกนะครับดีลนี้เลยยังไม่เกิดขึ้นครับสุดท้ายก็ต้องคริสเตียโนโรนัลโดก็ต้องไปดูกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับว่าจะได้ย้ายไปหรือเปล่าครับ เมื่อกี้พูดถึงเชลซีนะครับมาต่อกันข่าวที่ 3 เลยนะครับเมื่อคืนครับเชลซีครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้ฟุตบอลคู่นี้ผมบอกว่าค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับ เชลซีนะต้องเล่น 10 คนนะครับผมด้วยความยากลำบากเลยนะครับเพราะว่ากาเลเกอร์นะครับโดนใบแดงตั้งแต่นาที 28 ครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับเชลซีก็ยังคงเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับได้จากราฮิมสเตอร์ลิงทั้ง 2 ลูกนะครับผมส่วนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้จากเอสบาร์นะครับผมแฟน สิงห์บลูนะครับก็น่าจะเชียร์กันและสะใจกันพอสมควรเลยนะเพราะเล่นบอล 10 คนแล้วกลับมาชนะได้นี่ถือว่าสุดยอดมากครับ เอาละครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับบอกเลยว่าเห็นฟอร์มแชมป์ลางๆมาแล้วนะครับผมนี่ก็เรียกว่าฟอร์มแชมป์จริงๆนะครับสำหรับลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนะเรือใบนะครับไปเจอคริสตัลพาเลซครับโดนนำไปก่อนถึง 2-0 นะครับผมโดยการทำเข้าประตูตัวเองของจอห์นสโตน1ลูกนะครับแล้วก็เป็นของแอนเดอร์เซนนะครับมายิงต่อในนาทีที่ 21 นั่นเองนะครับเรียกว่าคือจับเลยเพราะว่าโดนนำก่อน 2 ลูกนะครับหลังจากที่โดนนำไป 2 ประตูนะครับต้องบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมแพ้ครับเพราะเขายิงคืนถึง 4 ลูกนะครับประตูแรกเนี่ยได้จากแบร์นาโดซิลวานะครับและอีก 3 ลูกครับผมแฮตทริกแรกมาแล้วครับผมจากเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าแฟนเรือหลายๆคนเมื่อคืนคงสะใจกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับสุดยอดครับผมสำหรับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเนี่ยครับที่ผมบอกว่าฟอร์มแชมป์เป็นยังไงนะครับคือพวกเขาเนี่ยหลังจากที่โดนนำแค่ไหนเราจะเห็นได้จากฤดูกาลที่แล้วว่าเขาจะกลับกันมาได้เสมอนั่นเองครับ และทีมสุดท้ายครับที่บุ๊กจะพูดถึงวันนี้นะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือหงส์แดงลิเวอร์พูลครับลูกทีมของเยอร์เกนคล็อปนั่นเองนะเมื่อคืนนี้ค่าโหดเหมือนโกรธใครมานะครับเรียกว่าเอาชนะบอร์นมัธนะครับไปได้ถึง 9-0 นั่นเองนะฮะโอ้โหแบบว่าเรียกว่าฟุตบอลดูกันสนุกฝั่งเดียวเลยดีกว่านะครับโหดมากๆนะครับเพราะว่าหลายๆทีมเนี่ยมีการแซวมีการแซะกันอยู่นะว่าโอ้ยิงขนาดนี้เรียกว่าเขาเรียกว่าโกรธใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยน่าจะได้ฟอร์มที่ดีกลับมาแล้วนะครับด้วยความกระตุ้นแต่ที่สำคัญครับตอนท้ายเกมนะครับมีคลิปหลุดออกมานะครับเป็นแฟนบอลท่านหนึ่งนะครับทักนะครับตะโกนเรียกตอนที่เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเดินเข้าอุโมงค์ครับบอกว่าเราต้องการกองกลางต้องการกองกลางและสิ่งที่จอนะเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลทำก็คือยกมือรับนะครับแล้วบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ครับผมโอ้โหเรียกว่าเนี่ยหลังจากได้ฟอร์มดีแล้วเนี่ยน่าจะได้มิดฟิลด์กองกลางคนใหม่มาอย่างแน่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะออกที่ใครนะครับซึ่งผมเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับจะได้เห็นมิดฟิลด์ตัวใหม่ในเร็วนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับเยอร์เกนคล็อปบอกไว้แล้วว่าคนนั้นต้องคือคนที่ใช่นั่นเองครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับหลังจากฟุตบอลทีมใหญ่ๆเตะกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกทีมเนี่ยเรียกว่าฟอร์มไม่ตกกันเลยนะครับสามารถเอาชนะเอาตัวรอดกันไปได้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ Booking Live Thailand นะครับฝากไลค์ฝากแชร์กับพวกเราด้วยนะครับผมยังไงติดตามต่อคราวหน้านะผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ